ออกแห่งพอดีเวทชัยมนแก้วมาลงสนองกีเทพบุตรสาวัตถีดึงรถมาแก้วทายานอันว่าดวนไป เมืองสวรรค์บ่อีแม่เอ้ยบ่มีบอนกี่หายเบื่อนายสกกะปกเบิ่งบอนใดบ่มีหกสาตาดีเกียงแสงตะเกียงบ่มีใส่ไฟนีออนบ่มีซองแม่เอ้ยมีแต่ใส่มองมองงามเหลี่ยมดอกดังวังอยากกินหยังจังสี่ของทิพย์มาเองเพ่งระบำล้ำตัดเสกสมละงมคอยสาวสนมงามย่อยงามเกินดอกโลกลุ่ม ใครอยากไปสวรรค์ยกมือขึ้น นั่นนี่ผู้ฟังลำเป็น มาลำชินกรว่างั้นจะว่าไปสวรรค์ก็ดีย่างนรกก็ดีย่างเพราะว่าไปสวรรค์ไปสวรรค์ก็มันดีแม่ โอ้ยดีตัวดีแบบใดดีแบบใดมาแค่น
จักเดียวเห็นอันเด็กน้อยเขาพากันอันซ้อนท้ายกันไปเมื่อนั้น ไปรีสอร์ทไปสวรรค์ว่าสั่นว่า เออ เพิ่นวางสั่นละกะสิดีตัวเห็นเห็นแต่ยิ้มปูยิ้มปุ้ยออกมาแหม <laughs> ไปสวรรค์เพิ่นน่ะ
อันนี้แม่นสวรรค์เมืองมนุษย์เอออันนี้สวรรค์นี่สะสวรรค์ยังอีกใช่
หมู่เจ้าไปสวรรค์เห็นนกเป็ดข่อยบ่
สวรรค์ยังอีก
อาจจะเป็นคนละเลียมมันก็เอามาเว้าเนาะ
ปสิวาหมอลำเคยตายแล้วบ่ปสิวา ขันอยากไปสวรรค์ท่านนะแม่เด้อ นี่คือแม่ต้องคำพอสำราญมาในสร้างน้ำกระทำบุญ ทรงพระอานิสงส์ผู้วายชนลูกไส้หลาเพิ่น เออ นี่ละเพิ่นว่าความเกิดตายเวียนว่ายกายถมดินเนื้อแม่นเน่าคนเฮาถูกตนนาหามองมุมบ่มี มื้อนี้สร้างน้ำกาพระมนท่านนะแม่เด้อท่านคนสิเป็นเศรษฐีพะนะล่ะ ท่านหีสิได้เป็นพระพุทธเจ้าพะนะ <laughs> ท่านเด่งท่านเดาสิได้เป็นพระอินทร์ว่าซั่น อันนี้เป็นปริศนาธรรมเด้อล่ะเด้อ เพิ่นว่าท่านคนสิได้เป็นเศรษฐีคือท่านเขาคนหวนเด้อล่ะเด้อ ใส่เขาย่ามมาเสาไปใส่บาตรในพระสงฆ์องค์พระเจ้าบุญสิได้ว่าแก่เฮาสิใส่เขาล้างมือเนี่ยเรา ล้างหลอนๆเนี่ยล่ะกลางคืนจักจกหยังเด้ กลางคืนมานอนหลับแล้วจักว่าจกอีหยังเนี่ย ไม่ คนนอนหลับเนาะ จกมองหันจกมองนี้จกงอน พุ่นละแม่ลังเถือ ขั้นมาเสือให้ถามข่อยเบิ่งเด้อ ล้างมือหลอนๆเพิ่นว่า เอาเขาก้นหวดไปใส่บาตรท่านคนเป็นเศรษฐีท่านหีเป็นพระพุทธเจ้าเพิ่นกว่าพระเวสสันดรเพิ่นท่านนั่งมาชี้ว่านาว่าปริศนาธรรมนั่นนะเพิ่นว่าท่านเด่งท่านเดากับพระเวสสันดรนั่นล่ะเพิ่นท่านลูกท่านหยังก็บ่ซ้ำท่านลูกพะนะเพิ่นว่าท่านเด่งท่านเดาสิได้เป็นว่าท่านมีอยู่หลายท่านต่อคุณแม่จ๋าเพิ่นว่าท่านั่นคือการให้เป็นปัจจัยแจกจ่ายสิท่านน้อยท่านหลายเจตนาเตียงแล้วบ่มีแก้วจากบุญ คิดบางข้าวก่อนผลองค์พระเวทท่านของท่านจมหมดข้องเงื่อนตลอดไพศาลสร้างจนเจ้าเมืองเขาเอาลือสหาวาเพิ่นยังท่านบ่น้อยนายังท่านเลื่อย ดอกบ่ถอย ข้าวพ่อครับจากบ้านนี้ไปอยู่วงกฏนี้ไปบำเพ็ญพจน์ปาดแดงท่านตะการกวางท่านกนาซาลีแล้วอย่างท่านเมียซ้ำเติมสองลูกน้อยแท้ๆอย่างท่านให้ ว่าแก่พามว่าแก่พาม เอ้ยนอ อันนี้ก็เป็นปริศนาธรรมเพิ่นว่า คำหนึ่งก็มีเด้เพิ่นว่ากันอยากไปสวรรค์ในตีหีเขาวัดพะนะ พวกเราคนบอกอุ้ยไม่ใช่นั่งเว้าหนาเกียดว่าซั่นว่า พวกเราคนก็ฟังหมอลำหลายคนนี่หมอลำหลายคนก็เว้าเด้แต่ว่าหังบ่แปลคอยนี่แปลพร้อมเด้เพิ่นว่ากันอยากไปสวรรค์ในตีหีเขาวัดนี่เฮ็ดแบบใดฮู้จักบ่ละแจมแจม ฮู้บ่ฮือฮู้จักแต่หลอกขาวกับเต้นหน้านั่น เพิ่นว่ากันไปวัดอย่าไปยิกทางเว้าพื้นกันเสียงสวดสวดไปหอดวัดหอดว่าแต่งปลาเก่าปลาป่าแล้วลุกตึงตังโลสตัวเออ ไปหากวดบ่หันย่างตัวเพิ่นว่าตีหีเขาวัด อืมสินทุกสม กวดกวดกวด กวดกวดกวด ล่างล่างล่าง ล่างห้องน้ำล่างห้องในกวดวัดกวดว่าล่างตัวยล่างม่วงเมียนรับทรัพย์แล้วจังมาเฮือนมาซ่านเพิ่นจังว่าคันจากไปสวรรค์ให้ตีหีเข้าวัดพระนาแม่ กันไปวัดเพิ่นเว้าพื้นโลกเคยก็ลูกไผ่ซะดิ กินว่ามัน นี่ล่ะเพิ่นก็ยังว่า ท่านไม่ได้ล่ะเด้อ มื้อนี้เอาเงินให้หมอลำก็เป็นท่านเด้ อุ้ยเมื่อคืนกูไปฟังลำแม่ยายนวลนั่งเว้าปากบานเพอเวอเพอเวออยู่หีเราก็ใหญ่ๆเราหือกระโปรงสีฟ้าสั่นว่ากูเราเงินไปให้เล่าแม่กูเรามีความสุขนี่ก็ได้บุญคือกันเพิ่นว่า มหาตาไปท่านมืออื่นท่านให้หมอลำก็ได้บุญเด้อพรุ่งนี้วันแม่นะจ๊ะ ผู้ใดแม่ยังมีชีวิตขึ้นยกมือขึ้นกันนะ เถียงดีบ่ล่ะแม่ เถียงดีบ่ยามมื้อเช้า เคยเอิ้นมามีมากินข้าวบ่มามัมบ่ คือพ่อเราเลี้ยงเฮามาผ้าเฮาใหญ่เด้อ นะจ๊ะ นี่ละอีแม่เอ้ยเพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่มีอังดอกไผธรรมประกอบกรรมมันดีต่อพระไทยดวงแก้วเจตนาท่านแล้วมองเห็นขีตานี ให้เงินมาลำกับบ่ขี้ดีได้อมื้อนี้ ม่วนเนาะ ถ้านะไม่ขันติให้เจ้าตัดมัจฉริยะออกทิมใจตั้งว่าต่อธรรมมโนกรรมชอบแล้วหวังต่อโนองศิลแล้วจึงเป็นผลท่านแผ่พายใหญ่ไว้มโนในใจตั้งฟังหินบนดินซุ่มลาว ท่านนั่นแปลว่า ภูมิภูมิจิตภูมิใจ ภูมิในท่านเงินท่านทองท่านในหมอลำชินกรท่านในหมอแคนเบ้ยกูดีใจคักเมื่อคืนไปฟังลำมวนนี่ก็ถือว่าเราได้ขึ้นสวรรค์แล้ว แจมแจม ถ้านะไม่ขันติให้เจ้าตัดมัดเฉลียวที่แม่ใจตั้งว่าต่อธรรมมโนกรรมชอบแล้วหวังต่อในองค์ศีลแล้วจึงเป็นผลทานแผ่ภายใหญ่ไปมโนในใจตั้งฟังหินบนดินสุมท่านนั้นแปลว่าภูมิเต็มมโนอึ้งตึงท่านแล้ว อย่าเกิดนำอย่าเกิด นำ เออ นอ